สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับผม อ่า สวัสดีเนี่ยเห็นหน้าเนี่ยสวัสดีครับ ตาผม เออ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้น้องอิ๋งกำลังแต่งตัวแล้วครับ นี่พร้อมเสิร์ฟความน่ารักและสดใส กับรายการหมอลำไอดอลนี่นะครับ กำลัง แต่งหน้าทำผมครับ รายการหมอลำไอดอลนะครับเมื่อนี้เป็นรอบ ตัดสินนะครับ ฝั่งนี้ก็ฟึบ พอโจเข้าห้องน้ำครับ วันนี้เป็นรอบ ตัดสินนะครับอย่าลืมนะครับโหวตนะครับ เอ็ม สี่ นะครับ เอส เอ็ม เอส เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ นะครับอย่าลืมโหวตพี่ออฟกันโหวตเข้าไปหลายๆพี่น้องครับพิมพ์กันเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้ครับ โหวต โดยการพิมพ์ เอ็ม สี่ ส่งไปที่หมายเลขอะไร พิมพ์เข้ามาอยากให้พิมพ์เข้ามาหลายๆก็เพราะว่าถ้าผมเบาหลายนะครับมันมัน มันไม่ดีนะครับ ไม่เป็นตัวเลขไหม <laughs> นะครับพิมพ์เข้ามาบอกกันครับพิมพ์เอ้าสวัสดีครับพี่เปิ้ลพี่เบิ้ลเนี่ยพี่เบิ้ลครับพี่เบิ้ลมาแล้วครับนี่ มาเลยครับเบิ้ลปทุมราชครับเอาแล้วนะครับ เอาแล้วครับ <laughs> นี่ พี่เบิ้ลมาแล้วครับแต่ง แต่งหน้าพอดีครับ ก็ กาสำหรับกลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับ กลุ่มปิดลิงก์แรกนะครับ ลิงก์แรกนี่ ของ พี่แมนนะครับศิลปินรับเชิญพี่แมนมณีวันครับสามร้อยสามสิบสองบาทนะครับ สามร้อยสามสิบสามบาท พี่แมนมณีวันนะครับใส่ชุดเพชรขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าถือกระเป๋าอะไรกัน ของเสียหายไหม ตอนนี้บอสโจเข้าห้องน้ำ พ่อโจเข้าห้องน้ำ เพิ่นซื้อของมาฝากครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ ต้นคริสต์มาสครับเมื่อรีคริสต์มาสล่วงหน้าครับ ยี่สิบห้าธันวาคมนี้
อ้าวพี่เบิ้ล
อ่า พี่เบิ้ลเจอกับน้องอิงกันแล้วกระเป๋าอยู่นี่นะบอส
สวัสดีครับ แล้วจะได้สร้างเพื่อน
ลูกน้องมาดิ เบิ้ล
เอา
เพื่อน
กะทีมห้องแหละเพื่อนเชี่ยวแอลมอแพ้
พี่เบิ้ล ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เบิ่งเหตุการณ์นี้ เอา นะ เอานี่เลยมันถึงเร็วเร็วกว่าปักคุณ นี่ฮะ <coughs> นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ มื้อนี้เป็น วันสุดท้ายแล้วนะครับ ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ชิงชนะเลิศครับ อย่าลืม เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ นะครับอย่าลืมโหวตกันหลายๆครับ เราต้องแชมป์ครับ ทีมสีแดง ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พี่หมูครับ พี่หมู กำลังเซ็ตกล้อง
ตามถ่ายคนดังก่อน เดี๋ยวจะจบงานแล้ว
อืม
เออ ดูอ่ะ
พี่เบิ้ลมาถึงก็เจอเลย เพี้ยน ก็ถึงแชมเปี้ยน <laughs> อืม มาถึงก็ฮาเลยครับ พี่เบิ้ลกับทีมสีแดงทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวพ่อโจก็แต่งหน้าทำผมครับแป๊บเดียว วันนี้เล่นอยู่ที่ งานงิ้วครับ งานใหญ่ครับพี่น้องครับ งานงิ้วกุสินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้สุดยอดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนนี้ทีมงาน ก็จะไปฮอดแล้วนะครับ บางคนบางท่านเนาะ แอดมินก็ได้รายงานสถานการณ์แล้วนะครับ โลเคชั่นเป็นยังไง สถานที่เป็นยังไง อ่า นะครับ คือได้ข่าวว่าผมถูกจ่มบ่พี่น้อง อุ๋งอิ๋งจ่มอะไรให้ <laughs> อีหล่าบ่นเหรอ <laughs> อย่าหา อย่าสิไปหาทัวร์ลงอีหล่าเดะ ทัวร์ลงผมไม่กลัวหรอก เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรคือคอนเทนต์ อะไรคือ อ่า ความจริง อะไรคือความบันเทิง อ่า นะครับ เรารู้อยู่แล้วล่ะ เล่นอยู่กาฬสินธุ์ เล่นอยู่กาฬสินธุ์แล้วนะครับ กะสิมาเล่นอยู่ แม่นขอนแก่นวะผมทำผมทำโปสเตอร์ไปแล้วนะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากเกพี่น้องไปหาเบิ่งโปสเตอร์เด้อ เออโปสเตอร์บอสโจอะ อ่า วันนี้เป็น เดี๋ยว on air สดนะครับ ตอนนี้มี เอฟ ซี แฟนคลับมาถามโอ้แบบ ปลื้มใจว่ะปลื้มใจแบบ ผมมาถึงเนาะผมมาฮอดก่อนไหม เอฟ ซี เพิ่นมาถาแล้วเพิ่นว่าพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งมาหรือยังว่าซั่น มาแล้วบ่ครับว่าซั่น ไอ้ยะ ผมก็งงเลยว่าผม ผมก็ใส่ใส่ผ้าปิดจมูกเพราะอากาศมันเย็นไง อากาศมันเย็นถ้าอากาศเย็นเนี่ย ถ้าเรา save ได้แบบหนึ่งก็คือใส่ผ้าปิดจมูกเพื่อให้เราหายใจเข้าไปเนี่ย อากาศมันจะได้อุ่นนะครับ มันจะได้ผ่านหลอดลมนะครับไปหาปอดเราอากาศมันจะได้อุ่นพออากาศเย็นถ้าอากาศเย็นเนี่ยมันถ้าถ้าไอเนี่ยก็ยิ่งไอไปใหญ่เนาะ อ่านะครับ อืมแป๊บเดียวของบอสโจแต่งบ่ยากครับของพ่อโจ นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบสี่ครับ เนาะวันที่ยี่สิบสี่นี่เพลงของพระเอกวัดศิวดลนะครับ เอ่อเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ครับแล้ววันที่สิบหกเนี่ยสำคัญเลยสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเรา นะครับศูนย์หน้าเด้ นะครับเป็นบอตัวทำประตูเด้นะครับไม่เกี่ยวนะครับว่าเป็น cover หรือไม่ cover นะตอนนี้เพราะว่า ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นร้องแก้ครับ มันก็จะมีคำที่โดนปรับเปลี่ยน อ่านะครับนี่มันน่าสนใจอยากให้พี่น้องเนี่ยเอาง่ายๆผมอยากให้พี่น้องได้ฟังตอนนี้เลย เนาะ สำหรับอ่า ยืนหนึ่งหนึ่งเขา ยืนนอกแม่น้องเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับลิงก์แรกลิงก์สามวันนี้ก็คือสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับพี่แมนมณีวันรับเชิญทักไปได้ที่สาวน้อยแฟนแฟนเพจพี่แมนมณีวันใส่ชุดเพชร อ่าคลิปนี้สวัสดีครับ